จะมีครอบแก้วเล็กๆเราสามารถเออ
สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้พาลูกศิษย์
ค่ะเหมือนเลย
และจิตอาสามาออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะ
ไอ้หนู อ่ะฮะ
สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ร่วมกับสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับ มาตัดผมนะครับให้ชาวบ้านฟรี ทุกวันเสาร์นะครับแปดโมงเช้าถึงเที่ยงโดยประมาณนะ วันนี้พา ช่างนุชสวีเดนนะครับจะกลับประเทศแล้วจะกลับไปทำงานแล้วนะครับแล้วก็มีอาจารย์วันช่างเดียวปางนา ช่างตู่นครศรีธรรมราชนะ
<laughs>
นะครับโจทย์วันนี้ก็คือ
ทรงเสย
เราจะตัดผมทรงเสยให้กับ ลูกค้านะฉีดน้ำไม่เปียก ดี ดี ตอนนี้หน้างานน่ะ ข้างบนบางใช่ไหม
ค่ะ
ข้างบนบางแต่แต่ข้างหลังอ่ะ
ต้องให้ไว้ยาว ยาว
ข้างหลังอ่ะหนา
ค่ะ
อย่าเพิ่งดูความยาวให้ดูความบางก่อน
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนบาง ข้างบนบางเนี่ย
ค่ะ
ข้างล่างหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนตัดข้างบนเนี่ยตัดตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
สั้นอย่างเดียวให้เหลืออยู่สองนิ้ว ส่วนข้างล่างเนี่ยให้เหลืออยู่สองนิ้วเหมือนกันแต่จะยกทุย เราจะยกทุยประมาณกลางใบหัวแล้วตรงนี้ นะเราจะตัด
ค่ะ
advance เลยนะเวลามีน้อยหวีผมไปข้างหน้าเหมือนเดิม
ถ้าผมสั้นอย่างนี้เราจะไม่เอาไว้เหรอคะเพื่อว่า
ไม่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  ถ้าให้ลูกค้าให้โจทย์มาเอาสั้นน่ะคนแก่อยู่ที่บ้านน่ะพี่อยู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 ่สวีเดนใช่ไหม เขาเน้นสั้นถูกไหม
ค่ะ
ทุยเขาก็อยากได้อยู่แต่ก็จัดให้เขาเลยตัดกลางหัวเลยพี่ตัดตรงๆเลย เอาอีกแล้วกรรไกร
กรรไกรหลายอัน
เออเอาเลยตัดไป นั่นแหละ ตัดกลางหัวกำลังสวย นั่นแหละ ตัดออกให้หมดพี่นี่นี่อย่าให้เหลือ หวีลงมา หวีลงมาแล้วตัดตรวจสอบตัดให้หมด ยังมีเหลือนิดนึงตัด นั่นแหละ นะ นี่ ตัดเลยตัดมาเลยตัดขึ้นมาเลยตัดขึ้นมาเลยตั้งแต่จอนเนี่ยตัดขึ้นมา หวีผมไม่ตกศูนย์องศามาหวีมาข้างหน้า ตัดขึ้นมาเลย เชื่อมกับใกล้ลายข้างหน้าเนี่ยโค้งๆนิดนึง ไปโค้งๆอย่าให้มันตรงมากเออนั่น ตรงนี้นี่นิดนึง เหลี่ยมๆหน่อยนี่อีกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเนี่ย นั่นแหละ มันไม่มันยาวอยู่ เออเห็นผมมันบิดไปด้านขวาก็ไปตัดตั้งหลักตัดจากขวามาซ้ายดิ นั่นแหละดี ตัดอีก
โอ้ยโทษนะคะป้า
ไม่เป็นไรจ้ะ
เขี่ยป้าไปด้วย
อืม
ด้านข้างเหมือนกันเนี่ย เราตัด advance เวลามีน้อย นั่นแหละ ดี หวีไปข้างหน้าตัด ดี พอเอายกขึ้นยืนข้างหลังยืนข้างหลังยืนนู่น ฝังเสยยกขึ้นเลย เลยสองนิ้วตัดทิ้ง
ขอสามได้ไหม
สองสองสอง ถ้าสามมันยาวไปตัดเลย ดี
ยังไม่ทุบครับแต่เกือบแล้วครับ
ดี ไอเดี๋ยวก่อนจะปล่อยอ่ะเรียกอาจารย์ตู่ไปดูด้วยช่วยดูด้วยนะ เรียกก่อนจะปล่อยลูกค้าเรียกอาจารย์ตู่ไปตรวจด้วยนะถ้าผมผู้ชายนะผมผู้หญิงเรียกผมก่อน
ต้องให้อาจารย์ตู่ดูด้วย
ช่วยกันดู อ่ะ ดี นั่นแหละ เออนั่นแหละเลยสองนิ้วตัดทิ้ง ด้านข้างตัดเลย นั่นแหละหมุนไป สองสองไม่ใช่หนึ่งนิ้วนะสองนิ้วนะ เออนิ้วก้อยไม่เกี่ยว นั่นแหละดีดดีดนิ้วก้อยออกก็ดี ดีหมุนไป ดี ตัดไป นั่นแหละ
ข้างหลังเรา
สองนิ้วตัดเลย ดี นั่นแหละ ดี นั่นแหละสองนิ้วไม่ใช่หนึ่งนิ้วสองนิ้วนั่นแหละ เหมือนพวกจอนนิ้วเดียว ตอนนี้นิ้วเดียว นิ้วเดียว แล้วเธอลองหงายมือตัดดิ เธอลองหงายมือตัดนี้หงายมือตัดนี้ลองดีคีบดิเลยเลยหนึ่งนิ้วเธอตัดทิ้งเลย ฉีดน้ำมาน้ำมาฉีดก่อนแห้ง ข้างขวาด้วย
ผมป้ามันบางแล้วมันแห้งเร็ว
พอพอพอมา หงายมือขึ้นคีบเลยเลยหนึ่งนิ้วตัดทิ้ง นั่นแหละ ระวังนิ้วตัวเองนะ ไปนั่นแหละค่อยๆขยับมา ค่อยขยับมานั่นแหละ ตัดทิ้งเลย เออ เราต้องตัดทั้งหงายมือก็ตัดได้คว่ำมือก็ตัดได้ นั่นแหละ ดี นั่นแหละค่อยๆขยับมาทีละหนึ่งนิ้วทีนิ้วนิ้วนิ้วนั่นแหละ นั่นแหละตัดเลย สอนอะไรพี่ก็ได้หมดเลย ไม่ธรรมดา ตัดให้หมดนั่นแหละ ไปขยับมาด้วย
อ่า มาจาก
ดี
ร้านอาจารย์ใหญ่
ดี
เป็นเปิดสอนเปิดสอนตัด แล้วก็บอกว่าสอน
อืมตัดเลย อืม อืม นั่นแหละสองนิ้วนะทีนี้สองนิ้วตัดเลย เพราะต้องให้มันโค้งทุยด้วย ดี ดี ตัดไปสองนิ้ว เพื่อมาเชื่อมหมด ดี ดีตัดไป มาเรื่อย เราตัดแบบเทคนิคตัดแบบ advance นะ รวบรัดตัดตอน เวลาน้อยบ้านไกล ลูกค้าเยอะ ก็ต้องใช้สูตรนี้นะ กลับไปย้อนดูคลิปนี้ได้เลย ว่าวิธีการตัดของเราตัดยังไง นี่แหละ อืมมาข้างหน้าเหลือนิ้วเดียว หน้าไปหัว นั่นแหละตัดเลย เลยนิ้วตัดทิ้ง
เฮ้ยเอาปลามาส่งแล้วยังไงนี่ เอามาส่งที่นี่แล้วยังไง
ดี
อ๋อลูกค้าเขาสั่งมาประจำไหม มากี่กิโลอ่ะ
นั่นแหละ ดี คือเราตัดหนึ่งนิ้วไปเชื่อมกับสองนิ้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็โค้งๆนิ้วหน่อย ตัดอ้อมหูเลยพับหูไปข้างหลัง พับหูไปข้างหลังก่อน พับไปข้างหลังก็ตัดหวีลงมาหวีลงมาหวี หวีผมลงมาให้ตกศูนย์องศาหวีหาหูอ่ะ พับหูไปข้างหลังก็ตัดอ้อมหูเลย นั่นแหละ เอาใหม่ตัดใหม่ เอาให้หมด ดี นั่นแหละ นั่นแหละหวีผมหาหูแล้วตัดลงมาเลย ตรงๆลงมาเลยตามตีนผมอ่ะ ดี หวีลงมาอีกหวีตรวจสอบตรงนี้นี่นี่ตรงนี้มันจะเหลืออยู่ หวีใหม่มันยังงออยู่ตรงนี้มันงอเออนั่นน่ะ นั่นน่ะหวีให้มัน มันตัดให้มันหมดถ้ามันเราต้องลากกระชากมันออกมาตัดนั่นแหละ ตัดอ้อมหูไป ดี นั่นแหละ มันตรงตูดนั้นมันซ่อน มันซ่อนเลนอ่ะ นั่นแหละเอาให้หมด เอาพอ หวีลงมาสุดข้างลากไซศูนย์องศาเลย ตัดตรงๆมาเลย อืมถ้าเดี๋ยวฟังก่อน ถ้าคนแก่ใช่ไหมเขาอยู่บ้านอ่ะ
ค่ะ
ที่ตัดถึงตีนผมเลยนะถึงถึงนี่เลย ตัดให้ชิดตีนผมเลยเอาสั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
เน้นสั้นๆไว้ก่อนแต่ถ้าถ้าลูกค้าแบบต้องการหวานๆสวยๆก็ตัดแค่เล็มตรงนิดเดียวนะให้มีลากไซลงมาประมาณสักเซนหนึ่งหรือนิ้วหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ว่าดูดูว่าเขาจะเอาสั้นไม่สั้นคุยกับเขา เราสามารถตัดเป็น เอ่อลอง ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตัดได้ตรงเนี้ยท้ายทอยเนี่ย นั่นแหละ ดูคุยกับเขาก่อน แต่เอาหลักเนี้ยไปใช้ง่ายๆ อืมแต่งให้มันเป็นรูปตัวยูอ่ะ
ก็
นั่นแหละ ดี ระวังหูระวังหู
ใช่ใช่
เอา
ใช่ในร้านสีเทา
ดี นั่นแหละไป ไป ดี เอาหวีหาหู หวีตัดจากตัดจากล่างขึ้นบนหวีลงไป นั่นแหละตัดถึงตีนผมเลยตัดย้อนขึ้นไปเลย ดี นั่นแหละอ่ะ อืมหวีหาหู เกินตีนผมก็ตัดนั่นแหละ อ้อมๆหน่อยเอออ้อมๆ
ตั้งใจเรียนนะตั้งใจตั้งใจเรียน
ดี ดี
เป็นอะไรลูกนั่งมาต้องต้องด้วยฝากด้วยเราไม่อันนี้
ดี หวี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 ลงมาดิหวีลงมา ยังยาวอยู่เลยตรงนี้ลำแหลมลำแหลมพี่ก็ตัดลอยๆเลยนะตัดลอยๆเลย
แล้วชื่อเต็มชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
ไม่ใช่ลอยๆหมายความว่าตัดจากนี้จากบนลงล่างเนี่ยตรงนี้มันดีดๆเนี่ยนั่นแหละ ดี ตัวไหนมันดีก็ตัดเลย
ไม่ได้ยินอ่ะ
ผมมัน บางทีเราคีบมันหลุดมือ
นึกวัน
อ้าวพอ
ใครตั้งให้ แม่ใครตั้งชื่อ
พอแล้วพอแล้ว หวีหวีมาหา หวีมาหาหลัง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 จรใช่ไหมตัดเลย ระวังหูระวังหู เออดี
ประเทศไทย
ให้มันแต่งให้เป็นรูปตัว วี ใช่ไหมจอนมันจะสวย เอาทีนี้พี่ลอง over scissor comb cut ขึ้นมานี่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนอนหวี ใช้หวีด้านด้านห่างก็ได้ด้านห่าง นอนหวีสไลด์ขึ้นมาเลยตั้งแต่นี่จุดที่หนึ่งนี่จุดที่หนึ่งอยู่นี่จุดที่หนึ่งอยู่นี่ เออแงบแงบแงบเลยหนึ่งสองสาม เร็วๆเลย ดี พลิกหวีลงด้วยสิครับพี่น้อง สไลด์หวีขึ้นหวีลงให้มันดูเพราะ มันพิ้วๆหน่อยได้ซ้อมไปในตัวเนี่ยหวีช้อนขึ้นพลิกหวีลงเนี่ย นั่นแหละ ดี ไป เอาพับหูลงมา รอบหัวเลยพี่รัวไวๆกว่านี้อีก เราเนี่ยเราไม่ได้ไปขายโอ่งนะพี่ตอนนี้เรามาตัดผมไวๆถ้าฝึกไวได้ไวนะพี่ฝึกช้าได้ช้า อืม นั่นแหละเห็นมันเกินไหมเนี่ยที่มันดีดเพราะอะไรพี่ เนี่ยเห็นเห็นมันเกินไหมเนี่ยเพราะดีดเพราะอะไรเราตัดไม่หมดใช่ไหมเนี่ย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  ที่มันดีดอยู่เนี่ยเพราะไม่หมดไงเราก็ตัวตรวจสอบอะไร ด้วยเทคนิค over scissor comb cut ด้วยดี พลิกหวีลง เออพอมันสวยแล้วก็กะเอาพี่ว่า เราซอยไว้สองนิ้วใช่ไหมด้านข้างสองนิ้วหรือหนึ่งนิ้วอ่ะ
ค่ะ
มันเลยหนึ่งนิ้วหรือเลยสองนิ้วที่ก็ตัดทิ้ง นั่นแหละ อ่าเดินมาเดินมาก้าวขามา ตรงเนี้ยเดินมาก้าวมาที่นอนหวีนอนหวีก็พี่ก็ช้อนขึ้นแล้วก็เลย over scissor comb cut ขึ้นเลย
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ย รัวเลยพี่ตรงเนี้ยตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งแถวที่สองสามสี่พี่ รัวขึ้น
วันนี้ต้องใส่ทำไมสวย
ตัดประมาณห้าครั้งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ดี นั่นแหละ อืมเรา over scissor comb cut แค่นี้มันก็บางแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ฟันปลานะพี่ถ้าเราตัดเป็นอ่ะฟันปลาแทบไม่ต้องใช้เลย แล้วผมมันจะ layer สวยด้วย ดี ฐานทรงก็ยังอยู่ครบใช่ไหมพี่ ฐานทรงบางด้วยใช่ไหม
เรียนหนังสือไม่เก่ง
สวยแล้วนะประมาณนั้นได้แล้ว
เข้าใจป่ะ มาเรียนสูงสูงไม่เป็น
ดี นั่นแหละกรรไกรด้ามเดียวตัดผมไปทั่วโลก ไปตัดอยู่ในป่าในเขาก็ได้ ได้ตังค์เหมือนกัน ดี
นะ
ดี ตัดไป
ถึงเวลานั้นไม่รู้เราได้เท่าไหร่
ดี ตัดไปไล่ไป นอนหวีนอนหวีมานอนหวีครับพี่น้อง นอนหวี
แป้งทอด แป้งทอดแม่แม่ตั้งกับข้าวทอดที่นอก บ้านสะดวก หรือจะลงน้ำก่อน นะ แล้วจะลงน้ำตรงนี้ก่อนแล้วค่อย
มัน over ซิทคอมคัดไป นั่นเลย ดี
ตรงนี้ก่อน
นั่นแหละจำไว้ว่าด้านซ้ายเท่าไหร่ ด้านข้างอ่ะ ถ้าเราตัดนิ้วเดียวเหลือนิ้วเดียวแล้วก็ over ซิทคอมคัดเกินนิ้วเดียวก็ตัดทิ้งใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราเหลือไว้สองนิ้วเกินสองนิ้วแล้วก็ตัดทิ้ง มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะ ตกลงความยาวกับเขาเท่าไหร่หรือออกแบบ ความยาวไว้เท่าไหร่แล้วก็ตัดเท่านั้นอ่ะ อ้าวพอพี่เดินมาดูข้างหน้าเนี่ย หยุดหยุดหยุดเดินมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเล่นกับ
เดินมา พี่ก็ดูซ้ายขวาว่าข้างไหนมันหนาใช่ไหมหรือก็ดูจรหนึ่ง ตรวจสอบจรใช่ไหมว่าจรเท่ากันไหมข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองว่าความหนาเท่ากันไหม
ค่ะ
ข้อที่สามความยาวเท่ากันไหมสามเท่านะพี่พี่ตรวจสอบเลย
นั่น ค่ะ
ดูดีๆถ้ามันเท่ากันแล้วก็ผ่านถ้ามันไม่เท่าแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงนั้นตรงนี้ ใช่ไหมพอสมควร เอาฉีดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเช็ค ดี
แล้วเดี๋ยวไปลงกับกลับไปบ้านก็ลงนะของข้างอยู่นี่
เขายัง
เข้าแล้วค่ะ
เออเข้าแล้วก็พอฉีดน้ำ เราจะไม่ได้เช็คถูกไหม
ค่ะ
เออทีนี้เราก็เช็คตอนเนี้ย ฉีดน้ำอีก อ๋อ
ลมก็เป็นใจผมก็เป็นใจแห้งหมด <laughs>
เมื่อกี้เราตัดแนวอะไรแนวขวางใช่ไหม เราจะเช็คแนวอะไร
แนวตั้งค่ะ
เช็คแนวนอน
แนวนอน พอพี่พอยกขึ้นมามีพี่จะบอกว่าแนวตั้งเสมอ
จะแนวอะไรก็ได้พี่ก็เอาให้มันเข้าใจพี่แล้วกัน
ค่ะ
ไปเปลี่ยนแนวเอา
อาจารย์เสร็จแล้ว
เธอตัดทรงอะไร
ทรงบ๊อบ
ฮะ
บ๊อบ
หวีผมลงมาหวีผมลงมา หวีผมนั่นมานั่น
ฮะ
หวีลงมา ข้างข้างบน layer ใช่ไหม
นิดเดียว
เอาหวีหวีลงมาด้านข้างหวีลงมา ด้านข้างมันทัดหูอยู่ตอนเนี้ย
ฮะ
มันทัดหูอยู่หวีลงมาให้มันศูนย์องศา เอาพอไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เล็มนิดนึงเล็มเล็มซ้ายขวาเล็มนิด เล็มเล็มหน่อย พอส่งแขกเลย เสร็จหรือยังฝั่งเนี้ย
ยังค่ะยังค่ะ
มาพี่มาฝั่งนี้มั่งมามายืนฝั่งนี้ เออเช็คฝั่งซ้ายตัดยืนฝั่งขวาเช็คฝั่งขวายืนฝั่งซ้ายมันง่ายพี่ พอละดี
ก่อนมันยาวหนูเรียนเอง
ข้างๆยกขึ้นเลยหวีเข้าหวีออก ตัวคีบ ดี ดี
จะรักไหม
ได้ครับได้
ไม่น้อง
ดี
ไม่เยอะหรอครับ
วันนี้ก็ขออวยพรให้ช่างนุชแล้วก็ลูกศิษย์จิตอาสาทุกท่าน ตัดผมเก่งวันเก่งคืนประกอบอาชีพโดยสุจริต ขอให้ทุกคนทำมาหากิน
ได้
เอาความรู้ไปต่อยอดพัฒนาฝีมือนะไปสอนลูกสอนลูกศิษย์ลูกหา เอาไปเลี้ยงครอบครัวขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวย เนี่ยช่างนุชก็จะกลับสวีเดนแล้ววันพรุ่งนี้เดินทางไปสวีเดนนะ สิบสี่ชั่วโมงนะครับนั่งเครื่องบิน
สิบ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 เอ็ด
สิบเอ็ดชั่วโมง
สิบเอ็ดกับสิบเอ็ด
เอาเป็นว่าสามชั่วโมงก็เบื่อจะนั่งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ช่างใหญ่ด้วย มาออกหน่วยตัดผม กันที่วัดหนองใหญ่ พอแล้วพี่นุช งานเลี้ยงต้องมีต้องมีรังเบิกลาพี่งานเลี้ยงอ่ะ
พอแล้วป่ะ สวยแล้วป่ะ
ตัดผมก็ต้องรู้จักจบพี่ไม่ใช่ตัดวนไปเรื่อยเปื่อย
สวยแล้วป่ะ
ถึงเวลาก็ต้องเลิก ไม่งั้นมันจบไม่ลงสักที
สวยแล้วคนตัดอ่ะสวยแล้ว
<laughs> คนถูกตัดก็สวยใช่ไหม
ถ้าคนตัดสวยคือจบเลยพอเลิก
ใช่ไหม
เลิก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 เอาผ้าออกพอแล้ว
สวยเลยป่ะ
ที่เขาชมแบบชมคนตัดไม่ชมไม่ชมลูกค้านะ
สวยแล้วลูกค้าก็สวยแล้ว
ลูกค้าเข้าวัดละ
เข้าวัดได้แล้วกันค่ะเพราะว่าอยู่ในวัดตอนนี้ <laughs> อยู่ในวัดอยู่ในวัด